สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะ ภูกองฮิว
ดูกองฮิวแล้วไปเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำด้วยนะคะ พ่อบีอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเดิน เข้าที่ไหนคะขวัญข้าว ประตูทางเข้าเนาะ
มาตูฟังเก่า
ประตูทางเข้าค่ะ
เหม็นแล้วเริ่มเหม็นแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
อยาก โอ้ my god ป้าเราไปเล่นในหนูหน่อย อยากเล่น ใหญ่ๆอ่ะ
เธอเอาเสื้อผ้าลูกมาเปลี่ยนตรงนี้ไหม